คือไม่ไม่แปลกตอนหลังทําไมคนถึงจดใจมากขึ้นเราก็มาดูเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันแข่งขันสูงเราเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอะ่ะมันยุมันอยู่ยากมากขึ้นธุรกิจอะ่ะครับข้อที่สองสังคมมันลําบากเลยเนี่ยสังคมเมืองสังคมคนเมืองกลุงมันทับซ้อนเราเห็นไหมมีมอาชญากรรมมีปัญหาอะไรตินมรดโอ้โหมันปัญหามันเยอะตอนี้เราสุ่มภูมิรักษ์เนี่ยทำไมไปเกี่ยวข้องอะไรุมภูมิรักษ์อย่างที่บอกมันอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวครับใกล้เมืองเดินทางมาสะดวก ที่นี่อย่างหนึ่งที่เป็นแรงดึงดูดให้คนเมืองมาคือผมเป็นคนกรุงเทพครับผ่านการ,ารทํางานธนาคารคือเป็นชีวิตคนเมืองอ่ะเขาก็อยากจะเห็นใ้ชีวิตคนเมืองอาจารย์เปลี่ยนแปลงได้ยังไง嗯嗯บวกกับสองสาเหตุสามสาเห,หตุเมื่อกี้มาบอกว่าตัวผมเองด้วยเป็นคนเมืองแล้วเปลี่ยนวิถีชีวิตและที่สำคัญที่นี่มันแสดงแนวคิดไปอยู่ด้วยมันก็เป็นตัวเชื่อมโยงว่าในที่สุดก็คือทำ,ทำตามไปอยั่ดีกว่าอะไรเงี้ยนี่เป็นสาเหตุรวมๆนี่ยไม่ที่นี่ถึง คนเมืองกงมาที่เนี่มากครับผม